เบื้องหลัง
เบื้องหลัง หันหลังเมื่อกี้นี่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่โดดไปกระโดดขึ้นมา
เอามาเอามา
อย่าไปหาเจ้า
อย่ามา
พ่อได้ว่ามือคีย์บอร์ดพ่อได้ว่ามือทำเป็ด
พวกเจ้าจะเข็ม
สาม
เข็มสามแล้ว
ร้อนเลย
สาม
สอง
สอง
สามแล้วจ้าสามแล้ว
สำหรับไฟในเก้าเข็ม
เอาก็ฉีดหลายแท้
มาสามคนเนาะ
สามสามเก้า
สามสามเก้าสวัสดีครับ พี่น้องทุกทุกท่าน FC อาวแท็กซี่นะครับ มือนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมือหนึ่ง ที่อาวแท็กซี่มาตามคำเรียกร้องตามคำพี่น้องแฟน FC เพิ่นอยากฮู้จัก ว่า เรื่องราวของวงเพชรพิณทอง เพิ่นอยากให้มาถาม นักร้องแน่แผนกนักดนตรีแน่ นะครับอยากฮู้เรื่อง มื้อนี้ก็เลยเดินทางมาซะเด้ ตามสัญญา FC แฟนคลับ แนะนำกันมานะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาหาอ้ายหาไส้ หาน้องหานุงหาหมูนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำ
ไอ้เซียว
ไอ้เซียว ยังเมาแท้กันยังเมาแท้กับเซียวแหละ ยังบ่เมากับไอ้ อันนี้ไอ้สุนทร นะครับไอ้สุนทร
เปิดไปเดี๋ยว
เปิดหน่อยนึงก็ได้อยู่ อันนี้มีหน้าที่ตอนผมมาอยู่ใหม่ๆหันเพิ่นเล่นเบสอยู่เนาะ ไอ้ว่าไอ้ บางไอ้ เล่นเบสเล่นเบส
ยังจับจอเจ้าของเลย
อันนี้ ยายพินเป็นแม่บ้านเพิ่นตอนนั้นยังสาวเป็น หางเครื่องประจำวงละช่วงนั้นดังคัก
ยุคใดค่ะ
ยัง
ยุคพศ
อ๋อมันจื้อบ่ได้หรอกพ่อสอนน่ะ จักปีใดบุ อันนี้มันบาหำ นะครับ
เทนเนอร์
มือเทนเนอร์ใหญ่ มือเป่าแซกนะครับ คือจะแม่น บาหำไปอยู่รุ่นไอ้ท่อนอยู่เนาะ อันนี้แม่ท้องเป็นแม่บ้านของ ไอ้หำ
เจ้าภาพมานี่
เจ้าภาพหมอนี่เจ้าของบ้านเนี่ยนี่เป็นเจ้าของบ้านติดกันนี้ ครับมัน แม่พิน มันพักลำกันรวยบ่ละล่ะ อันนี้คือเอาหน่อยเอาหน่อย มือทำเป็ด ไปญี่ปุ่นน้ำกันเนี่ย อันย้อนไอ้นี่ล่ะเนี่ยคอยจะตกงานอยู่นะ
เพิ่นได้ละไปก่อน
ก็
เพิ่นจดหมายมาเลยได้
บักข้อแหบบักอันบักไอ้นี่ก็ได้บักไอ้เลื่อน
เลื่อนมือทำบุญ
อันเปี้ยผู้ส่งไปบ้านเนี่ย แม่บ้านคอยไปส่งไป
ไปไปอยู่บ่
ไปน้ำกันนี่
ไปญี่ปุ่นน่ะ
ก็คอยเป็นคอยหนีจากงานพาสอนไอ้เนี่ยไปหางานน่ะ
โอ้บอกเรื่อง
ลักหนีจากหมู่เตะ
เด่นมือทับเป็ดก็บ่มีมือทับบนก็มีเอาแท็กซี่ก็มีแม่งวัน ที่แท้ก็ขึ้นเครื่องเว้ย
ถามไอ้ท่อนคอนมู ไอ้ท่อนของมาปีไอ้จำได้บ่เอามาอยู่
โอ้ยจำอะไรไปอยู่สามสมัย
มาอยู่พงเพชรเป็นต้องไง
ครับ
สมัยที่แรกเขาเริ่มแรก
สมัยที่แรกเล่นคีย์บอร์ด
เล่น
เล่นออร์แกนนี่แหละ
ข่อยก็เห็นเจ้าเล่นเบสที่แรก
เอาสมัยบ้าง สมัยที่แรกเล่นคีย์บอร์ด เล่นคีย์บอร์ดฟาวิซ่าสองสั้น ของเก่าแก่ของเพิ่นนั่นแหละ
เออ
สมัยที่สองเล่นเบส
โอ้
สมัยที่สามเล่นคีย์บอร์ด
เล่นคีย์บอร์ด
เล่นคีย์บอร์ดก็จนได้หนีจากวงเลยล่ะ นี่แหละสามสมัย
เขามาอยู่ก่อนเนาะ อยู่ก่อนผมอีกเด้ เนี่ยนะครับ แล้วอยากถามว่าเขามาอยู่ใหม่ มาอยู่พร้อมกันแม่นบ่กับแม่บ้าน
บ่ บ่
อันนี้มาอยู่ก่อนเพิ่นอีก
ก่อนอีก
แม่น
แสดงว่าตอนนั้นบ่ทันได้กันตัวซั่น
บ่
ยังเป็นสาวอยู่ตอนนั้น
แม่น
สาวหางเครื่อง เอาบ้านเจ้าอยู่ไสบัดนี้ บ้านเจ้าแม่พิน
อยู่โคราชค่ะ
โคราช
โคราช
อำเภอคง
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 โอ้ อำเภอยิงบ่ออก แทงบ่เข้าพุ่น เบิดอำเภอนี่
โอ้ย หลวงปู่คูณเนี่ย
โอ้ คงเด้ อำเภอคงเด้
อำเภอคงจ้ะ
โอ้ ตอนนั้นมาอยู่ก่อน
แม่น มาอยู่ก่อนเพิ่น
โอ้ เป็นมาใหม่ๆ เป็นเฮ็ดหยังเอา
อันตะกี้ก็ไปทุก ในวงดนตรีทางภาคกลางอะนะจ้ะ ก็มาเป็นนักเต้นทีม
โอ้
เป็นหางเครื่อง ทางกรุงเทพฯ เพิ่นส่งมาขึ้นวงของเพชรพิณทอง
โอ้
จ้ะ เป็นนักเต้นทีมมาก่อน ก็มา พอดีช่วงนั้นหางเครื่องเพิ่นก็จะอาจจะบ่ทันหลายปานใดนะก็เลยดึงนักเต้นทีมเนี่ยมาลงนำ
บ่ทันหลาย โอ้ เป็นนักเต้นทีม
แม่นค่ะ วงเพิ่นก็จะเข้มงวดแน่จ้ะ เข้มงวดเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง รองเท้าก็ใส่ก็เต้นคือกัน ถุงน่องก็เบอร์เดียวกัน ลิปสติกนี่ก็เบอร์เดียวกันเบิดเด้ หางเครื่อง
เอ้
แม่น
นี่ทาปากเนี่ย
แม่น ลิปสติกนี่ก็ใส่เบอร์เดียวกัน สมัยแรกๆ ถุงน่องก็เบอร์เดียวกัน
แดงกับแดงคือกันได้
สีเดียวกัน
แม่น สีเดียวกัน
คือกันเนี่ย
แป้งนี่ก็ต้องสีเดียวกัน
ใครจะมาบ่เอาผัวผู้เดียวกันเนาะ
แม่น
มันน่าสิแม่นเนาะ
เพิ่นจะเข้มงวด
รายได้ค่าตนค่าตัว
โอ้ย ดีหลาย
เงินเราดี สองมื้อบ่รับเทื่อหนึ่งเพิ่นจะใส่ซองให้ลูกน้อง ระเบียบ ระเบียบทุกอย่างจ้ะ ระเบียบเบิดทุกอย่าง
มานี่มาใหม่เพิ่นบอกบ่ว่าสิได้ค่าตัวเท่าใด
เพิ่นก็บ่ได้บอกค่ะ เพราะว่าเฮามาในนามนักเต้นทีม มาในนามนักเต้นทีม พอดีหมู่เขาน่ะกลับไปกับทีมเบิด ยายพินก็เลยอยู่นี่ผู้เดียวว่าเป็นวงของภาคอีสาน
โอ้ย
อยากได้ผัว ก็บ่ได้กลับนำหมู่
แม่นบ่เนาะ
ผัวบ่ทันมา บ่ทัน
โอ้ย
ผัวบ่ทัน
ไอ้ทอนบ่ทันมาอยู่
ยัง
บ่ทันได้ถืกตาต้องใจไผมันเถอะ
แม่นจ้ะ
ตั้งอยู่ผู้เดียวเนี่ย
เป็นนักเต้นทีมเนี่ยล่ะ
โอ้ ผู้เฒ่างามเด้ แต่มาเห็นใหม่ๆ
โอ้ย บ่งามมันสิเอา
โอ้ย เพิ่นมาใหม่ๆ ทีแรกข้อยก็เบิ่งอยู่เด้ บ่รู้จักว่าเมียเพิ่นดอก
โอ้ย ปานนั้นบ่
ก็ปานนั้นแหละเนาะ ส่งเข้าตาแท้เลยเนาะ ว่าเมียคีย์บอร์ดมันนะ เมียมือคีย์บอร์ด โอ้ย ท่านว่า
เขาว่าบ่
ฮะ
เขาบอกบ่
เขาบอก ในประเทศถามนะ
ในชีวิตคู่แบบใด
ถามต่อไปอีก อยู่มาว่าตั้งนักดนตรีนี่เป็นไอ้ทอนเลือกขึ้นมา เจ้าไปอยู่วงไหนก่อนแน่ จังมาอยู่
เอา วงเพชรพิณทอง ฟังเด้อ ช่วงก่อนๆ มันก็บ่ดังแฮงวงเพชรพิณทอง
แม่นแม่นแม่น
เล่นดนตรีให้ปอสลาดน้อย
โอ้ วงไอเป
เออ หน้าฝนเนี่ยเปปิดวง เพชรพิณทองเข้าโรงหนัง
แม่น
สมัยก่อนเข้าตามโรงหนังอำเภอ
แม่น แม่น แม่น
ไปเล่นให้เพิ่น สมัยบ้านหลังเก่าเพิ่น บ้านไม้นั่นแหละ
บ้านหลังบ่ทันหลังน้อยๆ ตะเกียบ
บ่น้อย กำลังใหญ่อยู่
ที่
เป็นบ้านไม้
ใหญ่แต่ว่าเป็นบ้านไม้
อันผมบ่ทันเห็น
เออ ไปเล่นให้เพิ่น บัดนี้ ออกพรรษา ไอ้เปสิเอามา เอามาคืนเนี่ยมาเล่นให้เรา
โอ้
อา อย่าฟ้าว เอาท่อนไปเถาะ
เอ้ย
ให้เล่นเองแน่ว่าซั่น
เออ
เพิ่นว่า
บอกไอ้เป
ทั้งผัวทั้งเมีย เออ บอกไอ้เป ไอ้เปเลยว่า อ้ายว่าซั่น
เออ
คันสิให้บักท่อนอยู่นี่ เอาแลก มีแนวแลกเปลี่ยนซะ
ไอ้เปว่า
ไอ้เปว่า แลกเอาลำโพงไพโอเนียร์
โอ้
ไพโอเนียร์อยู่หั้นห้องหนึ่ง อยู่ห้องใต้ตารางนั่น
เออ
ไอ้เปได้มา ก็ได้เล่นให้เราอีก
โอ้ ก็เลยได้ไปอยู่วงเราเลย
ก็บอกก็ได้มาคือเก่า
ดิ
จนเบิดบุกงานโรงหนัง นี่แหละ
บุกงานโรงหนัง
เออ
บาดกลางแปลงมา เออ ไอ้เปจะออกกลางแปลงมาเนี่ย
เออ เล่นคีย์บอร์ดตัวนั้น สมัยสองไปเล่นเบส
ครับ
แล้วก็สามเล่นคีย์บอร์ดอีก
ช่วงเจ้าเล่นเบสนี่แหละ อันที่ผมขึ้นได้ขึ้นมา เจ้าเล่นเบสนี่แหละ
ลำโพงไพโอเนียร์นี่ฝากไปถามไอ้เป๋ตรงนี้เด้อ
เอ้ย ยังบ่ว่าดี
คันไปเห็นไอ้เป๋ว่า
เรื่องจริงนะครับนี่ คันใช่บักท่อนอยู่นี่อ้ายว่าซั่น
เออ
ลำโพงไพโอเนียร์ติ
เออ
ให้ผมเด้อว่าซั่น
ไอ้เป๋ว่า
เราให้กันวะ
ให้ไปติล่ะ เอาไปเลย เอาไปเลย
เฮ้ย
กำลังคุยกันอยู่ กลางคืนได้เรา 2 ทุ่มนี่แหละ
เออ แลกกับมือคีย์บอร์ด
เออ แลกกับมือคีย์บอร์ด แลกกับลำโพงเลย เอาคนแลกกับลำโพงเลยนี่
คันเรื่องลำโพงเรื่องอะไรเรามัก
เออ เรามักลำโพง
โอ้ย
เป็นพิเศษ
ไพโอเนียร์ แต่ว่ามันดังได้ลำโพงไพโอเนียร์
โอ้ย สมัยตะกี้
มันม่วนเนาะ มันม่วน มันม่วน
ข้าวตะกี้
เออ บัดนี้ โอ้ย บัดนี้ไอ้หำ
ครับ
ขึ้นมาช่วงปีใด
ผมเข้าประมาณสักปี 33 หรือ
จำได้อยู่
34
33 34
จำได้อยู่บ่
ขึ้นมารุ่นผมนี่ดอกเนาะ ขึ้นมาส่งเนาะ
โอ้ย รุ่นแล้ว
มารุ่น เออ รุ่น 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 เป็นมือแซก
หำ
หำนี่ขึ้นช่วงเงินปีเดียวก็บักได้บ่
บ่แล้ว
บ่ ได้ครับผม
มาก่อน มาล่างได้อยู่
ได้ครับหน่อย
ได้ครับหน่อย มาพร้อมกัน
ตอนนั้น
ได้ขึ้นพร้อมผม
ได้ครับหน่อย ยังอยู่ไอ้พรศักดิ์
เออ ยังอยู่พรศักดิ์อยู่
ออกมาก็บักเลิศเนี่ย จังหวะ
แต่ว่าหลังเก่า
มันก็เลยเป็นทีมใหญ่
เลิศนี่จะมันผมออกมา
เครื่องเป่ามาเพียบเลยอันนี้
เออ ทีมใหญ่ทีมเวิร์กเลย
แต่ว่าก็ถือว่า โอ้ โอเคอยู่ เออ แต่ก่อนเมาตลอดเด้ มาปุ๊บมาเจอนี่มึงคักบ่
คักแบบนี้เลยนะ
สวัสดีครับ ลุงทุกจึก
ธรรมดานักดนตรีวงอื่นก็ต้องกินต้องเล่นพร้อมเนาะ
แม่น
เออ มันต้องมีกึบมีหยังไปหยังมานำเด้
บัดนี้สิเว้าสู่ฟัง
คนหนุ่ม
สมัยเป็นแรก ไอ้แป๊กมาอยู่ พอมักคือกัน
เออ มักดื่ม
มักเล่มแรกไปหากินมา
เออ
มาที่กันเดินนำไปที่เราเต็มปากเลย ไอ้แป๊ก ไอ้แป๊ก ปอทั้งเป็ด
ตาย ตายแล้ว
ตายแล้ว ไปแล้ว
ตายแล้ว
เฮ้ย ก็ตายแล้ว
เออ
ตายแล้ว
นำไปที่เราเต็มปากเขา โอ้ย ครับ
บัดเทื่อนี่
มันอดบ่ได้ มันอยาก
มันก็ม้วนปากมาอย่างเดียว
เออ
บัดเทื่อสิออกเล่นเนาะ เรียงแถวออกมา
แม่นๆ
มันต้องผ่านด่านใหญ่เด้
ผ่านด่านใหญ่
ตาพวงอยู่ โอ้โห ข้าพเจ้าบ่ได้เฮ็ดเด้อ
ตาแดงใส่อะ
โอ้ย แนมเบิ่ง แนมเบิ่งตั้งแต่หัวถอดตีน
ได้กินน่ะ ถือกินมันดอก
จะกินที่ซอบเนี่ย
กินเนื้อซ้อมบัดนี้ อันนี้ลีเด้อพี่น้อง
ซ้อมเบิดคนแนว ซ้อมเบิดคนแนว
เออ ฮอดเวลา 2 ทุ่ม 2 ทุ่มสิเล่น 2 ทุ่มครึ่งเนาะ นักดนตรีอยู่นอก คือผมบอกให้ฟังกันล่ะ อยากไว้เขามา ย่างเข้ามาทางใน บ่มีสิทธิ์ที่เหลียวเบิ่งไปทางหางเครื่องเด้
บ่
แม่น
โอ้ย ผิดแฮงแน่
ผิดตับแฮง
ย่างต้องผ่านเพิ่น
เออ ต้องเพิ่นยืนอยู่หั่นเด้ เพิ่นยืนรัดพร้อม
คุยกันบ่ได้
อีกอย่างหนึ่ง แม่น เช็คว่าบักนี้มีกินหยัง กินหยัง โอ้โห
แต่บัดเอาสิ ยังแม่พินกับไอ้ท่อน ได้กันแล้วเนี่ย เวลาไปวงไปเล่นอยู่นั่น ได้ใกล้กันจักเทื่อบ่ เอาผัวกับเมียนี่บ่เบิ่ง
ก็รถคนละคันเนาะ ขี่รถ
ใกล้กันยามกินข้าว
ยามกินข้าวที่กินได้
ยามกินข้าวก็บ่ได้ใกล้
กลับมา กลับ
ใกล้บ่ได้
วงหยุดวงพักมาบ้าน
เออ
มาบ้านจังได๋ เออ จังบ่ได้ใกล้กัน
เออ
ก็ซื้อแนวกินไปก่อน กินข้าวได้ จังซี่ล่ะ
เขาหลังเวที หลังโรงหนังก็แล้วเลยล่ะ
ไปนำวงนี่ซ้ำบ่แม่นผัวกับเมีย
บ่แล้ว
แค่นี้แหละครับ ผมบ่คือวงอื่น คือผมบอกแล้ว บ่ได้ว่าผมตั๋วนะ
เอา เคยสังเกตบ่หั่นนี่
ฮะ สังเกต
เคยสังเกตบ่
สังเกตว่า
ผมกับพี่อ๋อกับเทพพรนี่ล่ะ
เออ เออ เออ
สังเกตเบิ่ง ยามมันไปใกล้บ้านเนาะ โคราช
ครับ
ยามมันบรรพตสิเมือบ้าน
เออ
กับเมียกับไอ้เหมียวอะ
ครับ
คนละทีปเลยครับ บรรพตไปฮอดพู้น ก็หรือว่าเมียย่างไปก่อน
เออ
จังยัง
เออ
ไปพ้ออยู่ทั้งรถโลด
พ้อทั้งรถ
พ้อกันอยู่ทั้งรถโลด
ยามสิเมือน่ะ
ครับ ปานนั้นเลยเดี๋ยวนี้มันบ่แม่นธรรมดา
อันนั้นคือกฎกติกาเพิ่นตั้งไว้เนาะ
ครับ
มันก็ดี
ถือว่าดี
ถือว่าดีอย่างหนึ่ง
เป็นระเบียบเป็น
นะครับ จังเอาหน่อยเข้ามารุ่นหมู่ มันมาพร้อมก็มาล้างได้
แม่น
นะครับ มา
ได้ก็ไปเล่นทำบุญ
ครับ เล่นทำบุญ ครับ เล่นทำบุญก็แม่นอ้ายเอาขึ้นมา
ครับ
อาจจะเป็นรุ่นๆเดียวกันนี่แหละ
ครับ มาปีเดียวกัน
เออ
เสียงดัง
บอกเอฟซีเนี่ย
ว่า
อันหน่อยก็ต้องใส่
เออ
ศิษย์เพชรพิณทองกันบ่ฮู้จักกัน บอกไปโลดเด้อ นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
อันนี้แม่นอีหลีเด้อครับ
บอกเลย บอกเลย บอกเอฟซีไว้
เออ เอาหน่อยนี่ เมื่อทำเป็ดขึ้นมาอยู่เพชรพิณทองบ่ฮู้จักทองใส เป็นเอฟซี เอฟซีทั้งคนว่า ปาดอยู่วงเพชรพิณทองจังได๋จะบ่ฮู้จักทองใสว่าซั่น
เออ อยู่ไสบ่มีไผเชื่อ
ทองใสเป็นเจ้าตำรับวงเลยล่ะมันไป ตั้งแต่มื้อตั้งวงแม่นบ่ เป็นหยังจังบ่ฮู้จักกันเนี่ยกับหน่อยเนี่ย เพราะว่าจังซี่ สิชี้แจงให้ฟัง อาวหน่อยขึ้นมาน่ะ อาวทองใสเพิ่นจักไปหยังแต่ปีนั้น ปีมันฮ้อนของลาวเนาะ เพิ่นได้ลงไปปีหนึ่ง
เออ แล้วบ่มา
ลงไปเทอมหนึ่ง ไปอยู่ร้านอาหาร ไปเปลี่ยนอันอิริยาบถ ไปเปลี่ยนจากวงไปอยู่กับที่ แล้วไปนั่นนะ มันก็ไปแน่สุคนนั่นแหละว่า โดยเฉพาะจั่งไปหาเฉลิมพร แล้วลง ถามเฉลิมพร เจ้าลงจักเทื่ออ้าย เกือบเป็น 10 เทื่อว่าซั่น
นับ เที่ยวลงเที่ยว
นับบ่ได้
นับบ่ได้
นะ กับเฉลิมพรกับผมนี่ จักไผเป็นไผเนี่ย เรื่องหลายนี่
โอ้ เรื่องหลาย
วันเกิดวง คือวันที่
19 20
19
นั่นแหละ
เอา
ไป 20 ก็ผิดเด้
บ่แม่น
19
บ่แม่น 15 บ่
บ่ 20
20 วันที่ 20
20 ธันวา
20
ธันวา แล้วเสียบุญ
เออ 20
เลี้ยง
วันเกิดของวงแหละ
วันเกิดวง
แต่ว่าคันไผมีความผิด
ไผมาแล้วบ่
ขอโทษ ต้องไป 19
ต้องมา 19 เด้
ขอขมา
ต้องไป
ขอขมา
พิจารณาก่อนบ่
บ่ ต้องมา 19 ต้องพิจารณาก่อน
เฮ็ดปัดกวาดใบตองใบหยังแถวนั้น
เออ มาเฮ็ดกุ๊กกุ๊กเกียร์แถวนั้น
ขอขมา ก็คือบำเพ็ญประโยชน์ ต้องบำเพ็ญประโยชน์ก่อน จั่งจะยกโทษให้
มา 19 เนาะ
ต้องมา 19
กวาดใบบักม่วงบ่ค่ะ
ถ้าบ่นั่งหานี่มา 20 ได้
มีแต่ข่อยผู้เดียวนี่ละ มาจากญี่ปุ่น นิ่งนองไปเอิ้นมา ลูกพี่โทรมาหา ขึ้นแม่จะลงหนังกาฬสินธุ์เลย ขึ้นหลักเมืองเลย
แม่นบ่ ขึ้นก็จะกาฬสินธุ์
ขึ้นที่กาฬสินธุ์เลยมันมาแบบรัดเลยนะ
ผมลงเทื่อหนึ่งเนาะ มันบ่เป็นเทื่อหนึ่งดอก เทื่อหลังๆ นั่นล่ะ ลงไปปุ๊บ
แล้วว่าเทื่อสอง
บัดเทื่อมาปุ๊บ อันนี้ ไป ที่ไปนำหมู่อยู่บ่แลอาว เพิ่นว่า ครับ ก็อยากไปหั่นแหละ ผมก็ว่า
เออ
เออ เขาเปลี่ยนชุดทีมใหม่แล้วเด้ เพิ่นว่าเป็นสีส้ม เพิ่นว่า
เออ
เออ ว่า
เปลี่ยนเสื้อทีมเหรอ
เออ เปลี่ยนเสื้อทีม
จากสีฟ้า
เสื้อ สีฟ้า เสื้อนักดนตรี สูทนักดนตรี
สูทนั่นบ่
สูท สูท สูทนักดนตรี
จะมีเกี่ยวกับพวกชุด เพิ่นจะให้หลายๆ อย่างต่อเวลา ปัก เพิ่นจะตัดชุดเอง หางเครื่อง ให้พวกหางเครื่องมาปักเหลี่ยมปักหยัง เพิ่นก็ให้ หัวละ 70 80 บาท
เงินดีหลาย แต่ว่ากฎ
เพิ่น เงินเพิ่นดีอีหลี เงินเพิ่นจ่ายคุ้มค่า เพิ่นเลี้ยงลูกน้องดีจ้ะ
ให้ปานใดข่อยก็บ่หนี ย้อนเงินเจ้าดีนี่แหละ
เออ ย้อนเงิน
ยันหนีข่อยก็อยู่
ปักเหลี่ยมปักหยังเฮาก็
แต่ว่า
ปักเฮาก็ได้เงิน เพิ่นให้ทุกอย่าง
ให้ค่าแรงพร้อม
ให้ค่าแรงดี อยู่ฟรีกินฟรี ดีเบิดทุกอย่าง
แม่น
ประเภทหางเครื่องเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ใส่หลาย เพิ่นใส่หางเครื่องจำกัดแน่ เพิ่นก็ทุกคนก็มีประโยชน์ เฮ็ดอีหยังร่วมกันได้เบิด พวกผู้หญิงนั่นก็เลยบ่ค่อยฮู้เรื่องของสุภาพ
จักดีบ่ดีล่ะเว้ย ซ้อมดนตรีนี่ มีค่าโต
มีค่าโต บ่คือวงอื่น
ซ้อมดนตรีมีค่าโต
เบี้ยเลี้ยง
กินข้าวฟรีอีกมีเงิน
ช่วง
มีเงินใช้
มีเงินใช้อีก
ช่วงพักวงน่ะเนาะค่ะ ช่วงพักวงที่มีการซ้อม
ช่วงพักวงอ่ะ
ช่วงพักวง
ลางปีก็สิเกือบ 2 เดือน เดือนครึ่ง
เออ โอ้ย ซ้อมคักซ้อมแน่แท้ได้
โอ้ย ซ้อม
เล่นได้
โอ้ย กินข้าวเช้า ซ้อม ซ้อมเลิกแล้วกินข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงปั๊บซ้อม
ซ้อมแล้วก็จ่ายเบี้ยเลี้ยง
จ่ายเบี้ยเลี้ยง
จ่ายทุกมื้อ
ซ้อม จ่ายทุกมื้อ เอาจริงเอาจัง บ่แม่นนะ บ่แม่นซ้อมผ่านๆ นะ เอามันจนได้พุ่นน่ะ
บ่ได้ซ้อมสำบายยากก็ซุมนี่ล่ะ
แม่นอยู่ ซุมเพิ่นจับไมค์น่ะ
ซุมเพิ่นจับไมค์
แต่ไปจะไปเล่นผิดความเก่าได้บัดนี้
โอ้
ต้องความเก่าตลอดอีก
ไปเล่นผิดหาหนึ่งอะ
นั่น
อยู่อำเภอยางชุมน้อย
นั่น
เพิ่นก็กำลังสิบันทึกเทป
เว้าบ่แม่นความเก่า
เว้าผิดแล้ว
โอ้ย
เออ สอยหยังเนาะ
เฮ็ดจะได้บัดนี้
สอยหยังบุ ผิดคำเดียว เฮ้ย ว่าซั่น
นั่น
ไปก็ เฮ้ย ก็ว่าไปก็ได้
เป็นตลกไปอีก
เออ
เป็นมุกไปเลย
เฮ้ย ตู้เฮ้ยใส่กันหันหลังไปเลย เขาเลยซุ่มไปซุ่มมันเลย
โอ้ มันอยู่หน้าเวทีนำกันอยู่
แม่น คนก็หัวดีดีที่แรกอะ คนหน่อยๆ หยังดอก แต่ว่าหัวดี คนเอาไมค์ไว้ตารางหน้าเวทีเนาะ
มันเป็นวงตลก เฮ็ดหยังก็เลยเป็นการตลกไปเลย
เออ เฮ้ย เฮ้ยใส่กันเลยเว้ย บัดเพิ่นออกมาบ่รู้มันเว้าหยังบุ เราอย่าไปหยังดูเพิ่นเว้าดังๆ นะ โอ้ ใส่เฮานี่ล่ะว่า ฮู้จักอยู่
อุ้ย เพิ่นว่าบ่
เฮ้ย ใส่กันเลยแล้ว หันหลังใส่กันเลย
อยู่กรุงเทพฯ เนาะ อยู่บ้านแก้วเนาะ
แก้วอยู่ล่ะ
ครับ ไอ้น้องตีขึ้นรถตู้ไป ว่าซั่นว่า
เออ เออ
ไปเลือกสูทอยู่หั่น ไปสูทเป็นสีกรมท่า
แม่น
โอ้ ว่า มันเข้าหม่องมันคักๆ ตัวนี่ ว่าซั่น
ส่งสมัยเลยแล้ว บัดยามสิเล่นนี่ สิ 2 ทุ่มครึ่งหยังก็แล้วแต่ เป็นหยังคือบ่ได้ยินเสียงเทียบ เช็ค เช็ค เทส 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 สอง หนึ่ง สาม นี่ เทียบเสียงกันยามใด บ่อยากรู้
คือเทียบเสียงนี่สิบ่มี
บ่มี
เพราะว่าบ่ได้ยิน เว้น คันได้ยินเสียงเทียบเสียงนี่เว้นโลด
เว้นเลย
เคาะเข้าโลด จักมันอีหยังโลดนั่นแหละ
เออ
แม้กระทั่งเช็คไมค์เด้อ
เออ
แม้กระทั่งเช็คไมค์เด้อ
เช็คไมค์
เช็คไมค์ คือว่าเปิด เปิด เปิดขึ้นมา ซื่อๆ
แจะตะปากซื่อ
แจะให้เสียงออกก็พอ
ฮู้แล้วว่ามันบาลานซ์กัน ไมค์สี่ตัวต้องบาลานซ์กัน ไมค์เอเคกีเพิ่นน่ะเนาะ
สี่ตัวน่ะ
เออ
เช็คแล้ว
บ่มีคำว่าโหล สอง หนึ่ง สาม
บ่มี บ่มีคำว่าโหล บ่มี
เอฟเฟกต์หน่อย เอฟเฟกต์หน่อย
บ่มี บ่มี
เพิ่นลองเสียงนั่นนี่ เบสกีตาร์ ออร์แกนนี่
นี่ล่ะ
สำคัญว่าเสียงออก เสียงดังในตู้มันก็พอ
เออ พอ
ตู้น้อย
บัดนี้ ตู้เฮาเอง
ตู้ทางหลัง
เออ ข้างหลัง เออ
แต่ว่า
เขาจะมีคนเพิ่น บัดนี้อันเทียบเสียงอันเบสกีตาร์ ออร์แกนใส่กันบ่มี เขาจะมีเครื่องเทียบเสียงไฟฟ้า
โอ้ มีเครื่อง
ของไฟของมัน
เทียบไปเทียบมัน
เออ
โอ้
เทียบของไฟของมันเลย
พวกเครื่องเป่านี่ พวกของเครื่องเป่านี่สิมีล็อกไผล็อก
มันมาตรฐานไปเลยซุมนี้
ว่าหางเครื่องเนาะ มันก็คือสอง ก็คือต้องเรียบร้อยหมดทุกอย่าง เตรียมพร้อมตลอด คือว่าเวลาเฮาสิขึ้นก็ต้องยืนเรียงไว้ เรียงไว้เลย บ่ว่ามันสิมีนักเต้นอยู่สองทีม ทีมน้อยกับทีมใหญ่
ทีมละ
ทีมละ 12 คนบ่ตอนนั้น ทีมละ 12 คน สิบ่ผิดพลาดเลยค่ะ เบิ่งคนหนึ่งจะคือกันไปเบิด ทั้งที่หุ่นนี่บ่ใกล้กันเลย ทั้งที่หุ่นมีคนอ้วนคนผอม แต่เพิ่นตัดชุดได้งาม ชุดเพิ่นงาม
ส่วนหลายชุดเต้นก็คือพี่น้องเห็นนั่นล่ะ
แม่น ชุดงามค่ะ
ที่หนักไปทาง
โป๊
ก็ว่าโป๊แม่น
โป๊ คือเพิ่นบอกล่ะ เพิ่นว่าให้มองเป็นศิลปะ บ่ให้มองเป็นศิลปะ
มีแต่ศิลปะ บ่มีศิลปะ
แม่นค่ะ
วงนี้
แม่นค่ะ
นี่ก็มีส่วนหนึ่งคือคนติดตามเบิ่ง
แม่นค่ะ มันก็มีเวลาเฮา เวลาถ้าเพิ่นปล่อยเพลงช้าๆ เฮาก็มีเวลาเปลี่ยน ก็ได้ความสวยความงามดี ก็เป๊ะๆ คือกันเบิด
ครับ
แต่ว่าช่วงเวลาที่เพิ่นปล่อยเพลงติดๆ กัน ก็แล่นขึ้นก็ต้องแล่นลงมาก็ต้องแก้ถิ่ม แก้ถิ่ม แก้ถิ่มเลย ก็ต้องมีคนเก็บนำหลัง เพิ่นก็มีคนเก็บชุดโดยเฉพาะ
แล้วก็วงเพชรพิณทองนี่ก็คือผมบอกแล้ว บ่เล่นเพลงวงอื่น
ค่ะ
บ่มีการประกาศเพลง
แม่น
บ่ได้ยินว่าประกาศเพลงเนี่ย นักหางเครื่องก็ต้องเตรียมพร้อม
ต้องเตรียมพร้อม
มีแต่
นักดนตรีต้องเตรียมพร้อม
มีแต่เกินมา
มีแต่เว้าเกินสิเข้าเพลง
แม่น
แล้วก็พ่อใหญ่เตี้ยก็เคาะปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
ไปแล้ว
ตามขึ้นมาแล้ว แล้วก็หยังวะ เตี้ย เอ้า จังซี่นะ
ก็มี
ต้องหางเครื่องก็ต้อง
ก็มี จับ แม่น
ต้องฟังแล้วเว้าอยู่ตลอด
แม่น ก็มีบางครั้ง
มีบางเรื่องแล้วมันจะใส่ที่เป็นระเบียบ
มีบางครั้งที่เปลี่ยนเพลงเด้อค่ะ ก็มีคือช่วง ผอ. คือเทพพรนี่ ช่วงเทพพรเพชรอุบลเพิ่นขึ้น บางมื้อก็สิมีช่วงหลอยเปลี่ยนเพลง
หลอย
หลอยเปลี่ยนเพลงบัดนี้เฮาใส่ชุดนี้ล่ะ
หลอย
เพราะว่าเฮาก็เคยเต้นแล้วชุดนี้เนาะทุกมื้อตามล็อกที่เพิ่นวางแบบ
เคยเต้นตามล็อก
เพิ่นวางแผนไว้แบบนี้แบบนี้
มื้อนี้มาบัดนี้
บัดนี้มื้อนี้มาเปลี่ยนเพลง
เปลี่ยนล็อก
ต้องได้เปลี่ยนชุดกลับไปเอาชุดใหม่อีก แม่นค่ะ ต้องเตรียมพร้อม หูต้องดี ฟังอยู่ตลอด
ฟังตลอด
เจ้าสิอยู่หม่องใดหม่องใด เจ้าต้องเป๊ะที่ เจ้าช้าบ่ได้
ช้าบ่ได้
ช้าบ่ได้เลยค่ะ ช้าบ่ได้
ดนตรีคือกัน ต้องระวัง
สติต้องอยู่ใน
อยู่
เล่น ตลอด ช่วงเล่นตลกนี่นักดนตรีสิลงไปหาเยี่ยวหาหยังนี่บ่ได้ สินั่งบ่ได้
คือกัน
บ่มีสิทธิ์หรอก
บ่มีสิทธิ์ 4-5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมง
เวลาท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งเนาะ เพิ่นจะหางเครื่องจะคือกันนะคะ เพราะว่าหางเครื่องบางคนก็อ้วน บางคนก็ผอม แต่ว่าเวลาท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งอยู่ข้างล่าง เพิ่นแนมขึ้นมาข้างบนเวทีจะเห็นว่าหางเครื่องคือกันเบิดหุ่น
เท่ากันหมด
คือล้วนกันคักเลยติ
แม่น คือหุ่นไหลกัน คือกันเบิด เพราะว่าตาก็สีเดียวกัน แก้มก็เดียวกัน ปากกันเดียวกัน คิ้วก็สีเดียวกัน
อ๋อ มีผล
ผมก็เปิดคือกัน บ่มีเหี่ยเล็ดๆ หลอดๆ ลงมา บ่มี มันก็เลยแนมไปคือเป็นคนคนเดียว
สวยงามมาก
สวยงามค่ะ
เนียบ
อีกอย่างหนึ่งก็ชุดเต้นเพิ่นก็
ชุดเต้นเพิ่นก็งาม
งาม บ่งามเพิ่นบ่ได้ แม่น เปลี่ยนทุกปี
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 ความสวยงาม ความเว้า
แต่ว่าก็
แบบใดเพิ่นเฮ็ดดี
การลงทุน
แล้ว
หุ่นขี้ร้ายก็กลายเป็นหุ่นสวย
แล้วในวงนี่ช่วงเตรียมตัวสิเข้านี่ เพิ่นให้เข้า เพิ่นให้นั่นเริ่มจักโมงที่แต่งหน้าแต่ง
เตรียมอยู่ตลอดค่ะ ถ้าเล่นในโรงหนังสองรอบบ่ายค่ำ
เก็บตลอด
5 โมงแลงนี่เบิดสิทธิ์โลด
แม่น เจ้าสิออกไปเพ่นพ่านไปย่างบ่ได้เด้
บ่ได้เด็ดขาด
ต้องเตรียมไว้ก่อน
เป๊ะ ข้าว เจ้าต้องกินเวลานี่ เจ้าต้องรู้จักโลด
ห้ามเจ้าสิไปหาย่างให้คนโซ่ โซ่ให้คนเบิ่งทางนอกบ่ได้เด็ดขาด
บ่มี
คนเล่นเลิกแล้ว เล่นเลิกแล้ว เก็บของมีสิทธิ์อย่างเดียวคือย่างขึ้นรถบัส
ขึ้นรถบัส
แม่น ผู้ชายเพิ่นอาจจะไปได้ แต่ว่าหางเครื่องนี่บ่มีสิทธิ์
บ่มี
บ่มีสิทธิ์ บ่ได้ไปย่าง บ่ได้ไปโผล่หน้า บ่ได้ไปแต่งหน้าย่าง บ่มี
ไปได้เบิด
โอ้ย
ไอ้โชเฟอร์ โชเฟอร์ที่บ่มีโอกาสถามว่าพร้อมแล้วบ่ ครบแล้วบ่
ถึงเวลา
ก็คือไป
ถือว่าพร้อม
เป๊ะทุกอย่าง
ขึ้นรถเบิดไปบ่ได้ถาม
บ่
ขึ้นรถเบิดแล้วบ่
เออ บ่ได้ถาม
บ่ได้ถาม
เรื่องนั้น
บ่เจอผู้มันเหี่ยอยู่ข้างทางเลย
บ่มี
บ่ได้ลงทันที <laughs> แต่ว่าบ่มีเหี่ยแม่นบ่ค่ะ
คันเหี่ยก็เหี่ยเลย
เหี่ยเลย
เลย เพราะว่าบ่ฮู้เลย เพราะว่าขึ้นรถ
ไปนอนบ้านผู้สาว
บ่มี
เวลาข้อยสิออก ออกบ่ายโมง 9 นาทีเด้อ
เออ ต้องเป๊ะ เป๊ะนะ
รถเคลื่อนทันที
ครูบากอง
ครูบากองเลย
เลิก ยาม ครูบากองเลย
เลิกยาม
เลิกยาม
ศูนย์คูณสวัสดิ์
ตอนนั้นเฮาเที่ยวเมือพักวงเฮาก็เมือนำกันนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
เออ เมือนำกันไป พวกเจ้าไปแยกที่ไสบ้านไผ่
ยังจำบ่ได้
ไปที่สารคามบ่
เออ สารคาม
สารคาม
เจ้าไปขึ้นรถอยู่ร้อยเอ็ด โอ้
สารคาม
โคราช สารคาม เวลามาซ้อม เวลาสิเมือว่า
มันแยก มันแยกกันเลย
ไปนำกัน
เจ้าก็ล่วงเลย
ขึ้นรถนำกัน
เต็มตวงเลย
ตอนบอกมา ตอนมีรถดอก
คลอดลูกแล้วก็ยังมาเต้นอีกเด้ เพิ่นให้โอกาสได้หลายอย่างกับลูกน้องเพิ่น ผู้ใดคลอด ตอนนั้นลูกผู้แรกนี่ มีท้องตั้ง 4 เดือนได้จังได้ลงจากวง คือว่าเฮาใส่ชุดบ่ได้นะ เฮาจังค่อยได้ลง
อันให้ถามเนี่ยมัน เพิ่นมีกฎกติกาห้ามมันซั่น เป็นหยังคือยังได้กัน
กะพักหลังๆ มากะขอเพิ่นเนาะ พอดีแฟนนี่เพิ่นย้ายกลับไปอยู่ ป.ฉลาดน้อย ก็เลยก็ความคิดฮอดคิดถึงกันเนาะ มักเพิ่นว่าซะไป
บ่ทันได้กันน่ะ
บ่ทันได้กัน
โอ้ มักเพิ่นแล้ว
มักเพิ่น แต่ว่าก็
คนหล่อ
คนหล่อเฮ็ดจังใดเนาะ
เอาหล่อๆ นี่แหละ
มักเพิ่น มักนักดนตรีว่าซะไปหางเครื่อง ก็เลยไปขอเพิ่นลงไปอยู่นำ ป.ฉลาดนำเพิ่นนี่แน่
นั่น
อันคุณแม่เพิ่นก็ว่า อันสิไปเฮ็ดหยังล่ะอีหล่า บ่ต้องไปดอกว่าซั่น แต่ว่าก็ความมักเนาะ ก็เลยลงไปหาเพิ่นอยู่ ป.ฉลาดน้อย
โอ้ ไปได้กันอยู่พุ้น
กะพุ้นละ กะไปได้กันอยู่พุ้นละ นำ ผป. นำ ป.ฉลาดน้อย นำ ผป.
คันอยู่ คันบ่ไปอยู่ ป.ฉลาดน้อย มันบ่ได้กันเลยวันต่อ
บ่ได้ดอก
มีแต่กลืนน้ำลายซื่อ
แม่น คุยกันก็คุยบ่ได้เนาะ อยู่นำเพิ่นเข้มงวด
ได้แต่แนมเบิ่งกันเนี่ย
แต่ว่า
เจ้ามักลาวอยู่ตัว คือส่งสายตาใส่กันอยู่
คุยกันบ่ได้
ใช้สายตาคุยกันเอา
โอ้ย ซื้อแนวกินมาห้อยไว้หม่องเฮานั่งประจำเนี่ย
เบ้ย
ส้มหมู เขาบ่ให้กินส้มหมู มีแต่ส้มหมู
แม่นบ่เนาะ
เนื้องัวเพิ่นบ่ให้กิน
เอามาส้มงัว
ได้กินจริงว่ะ
ยักษ์ใหญ่ทางหน้า ยักษ์ผู้หญิง ยักษ์ตัวผู้ทางหน้า ยักษ์ผู้หญิงอยู่ทางหลัง
เออ นั่งหลับทางหลังนั่นแหละ
นั่งหลับ
นั่งหลับกลนพร้อมเด้
จังหวะนั้นเขายังย้านอยู่ติ
โอ้ย แต่ละคนยังย้านอยู่เด้
หลับเลยเหรอ
แต่ปุ้ยน้อยๆ ปุ้ยก็เคยเห็น
เพิ่นเข้มงวดหลายเนาะ เข้มงวดอีหลี มันก็เลยเป็นแบบ
โอ้ย
โอ้ย บ่ยังดอก ตายหมดแล้วล่ะ
สองเฒ่าแล้วเนาะ
สองเฒ่าตายหมดแล้วบัดเนี่ย
แต่ส่วนนั้นไปบ่เป็นแล้วเนาะ
เพิ่นก็สิยังอยู่บ่ปานนี้
ปุ้ยก็จื่อได้อยู่ ปุ้ยมาร้องเพลงตอน 4 ปี
ปุ้ยจื่อได้แล้วเนาะ
ปุ้ย 4 ปีมาร้อง ขึ้นมาขึ้นอาทิตย์ ขึ้นอยู่ 15 มื้อ
เออ
ช่วงโรงหนัง เอา นี่คือเรื่องประวัติของวงเพชรพิณทองเนาะ มาหาอ้ายหาชายหา ได้เล่าให้พี่น้องฟังนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณอ้ายชาย
โอ้
ทั้งอ้ายทั้งเสี่ยวยามเมาก็เสี่ยว
อ้ายเสี่ยว อ้ายเสี่ยว
หมู่รุ่นอ้าย หมู่รุ่นอ้าย ขอบคุณแม่ทอง ขอบคุณแม่พิน ขอบคุณทุกคนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย กดติดตาม กดกระดิ่งแหน่ กดตะไคร้ สับหัวยิงไข่หมดนั่นล่ะ <laughs> สับหัวข่านำนะครับ มื้อนี้เอา พี่น้องอยู่ดีมีแฮง โชคดีกันทุกคนทุกคนเด้อ จากผมอาวแท็กซี่พร้อมกับนักดนตรีไอทอน ทางหำ หน่อย แล้วก็แม่พิน แม่ทอง ทุกคนทุกคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แม่นี่บ่นี่ พ่อใหญ่ทอนเด้ทวง
ใกล้ๆ ใช่บ่
อ๋อ นี่ นี่
ถ้าแม่นผัวแล้วยังถ่วงบ่นี่ แม่น ผิดปกติเด้อ
โอ้
ผัวแล้วถ่วงบ่ถือ
ข่อยบ่
อันกำลังอ้างรูปกันนะคะ
คำมึงกับฮู้ว่าเมีย
กำลังอ้างรูปกัน แม่พินเก็บไว้ เก็บไว้เมื่อสูตรอันนั้นเลยค่ะ สวยงามมาก
เฮ้ย มันอยู่อัลบั้มตัวนี้ที่ว่ามีรูปไปคุยอยู่น่ะเพี้ยน
ตัวใดบุ
อยู่ตัวใหญ่ของมัน
นี่นักดนตรี
แต่อยู่บ้านเฮาเขามีรูปไอ้หลิว หลิวตอนน้อย รูปของหลิว
ต้องใส่
มันมาช่วงน้อย
แม่น หลิวมาช่วงน้อย เพิ่นได้มีรูปหลิว
สีนั่นแล้ว